มาแล้วครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ดนะฮะ ออกหนองมะเขือมาสี่โมงสามสิบสองนะฮะ มาถึงเมืองพลประมาณสี่โมงสามเก้า ก็ เกือบสี่สิบนะฮะสามเก้าสี่สิบนะฮะ กำลังจะผ่านเมืองพลแล้วนะครับ คืนนี้ก็มีห้าหนึ่งเก้านะฮะเพราะว่าเห็นตั้งขบวนแล้วนะห้าหนึ่งเก้า คอขอรอเปิดวีทักทายนะฮะวันนี้ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ